สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ผู้ขาบ่ได้มากินให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ผู้ขาสาวบ้านนาสิพาพี่น้องไปเบิ่งสวนผักแป้นของย่าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาผู้เดียวบ่มีผู้ถือกล้องให้เลยถือเองเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้าเนาะโอ้ จ้าพี่น้องจ้า โอ้โอ้โอ้ ก็สิบ่เห็นหน้าสาวบ้านนาเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นป่าหญ้าเด้อจ้ะปลูกไว้ทางงัวเนาะ ยามนั้นก็มาตัดเอาแม่จ้ะพี่น้อง นี่ต้นหมากม่วง อาจสิหกแน่เด้อพี่น้องจ๋า ที่จริงสาวบ้านนาถ่ายคลิปแล้วเด้พี่น้องบัดนี้โทรศัพท์จักเป็นอีหยังแม่จ้ะ อยู่บ่ยากก็ดับไปเนาะ จักแม่นอีหยัง อันนี้ผักแป้นเด้อพี่น้องพอเอาเลยเด้จ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะ อันนี้ต้นผักอีตู ผักอีตูพี่น้องจ้ะ เพิ่นเพิ่งตัดไปเนาะจ้ะเอาบนบ้านมือใดบุเพิ่นเอาไปคั้นเนาะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง อันนี้ต้นมะละกอ ต้นมะฮุ่งไหมจ้ะ นี่ เห็นบ่จ้ะ ต้นมะพริกพี่น้อง นี่แหละจ้ะสวนครัวของ เอ่อคนอีสานเนาะพี่น้องเนาะมีเมื่อสุแนว สาววันนาเก็บเอาก่อน ใบกะเพราจ้ะพี่น้องสิไว้ผัดกะเพรามื้อแลง สาวบ้านนากินตำยำทะเลไหมพี่น้องถ่ายคลิปจบแล้วพอดีพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์ดับเปิดบ่หนึ่ง จังไหนจังเป็นจังซั่นพี่น้อง สาวบ้านนาล่ะอุ้ยโมโหแฮง พออยากถูกผลเด้พี่น้องเพิ่งซื้อได้จ้ะนี่ ยี่ห้อยี่ห้อนึงเนาะสาวบ้านนาสิจำไว้เด้ สาวบ้านนาสิบ่ไปซื้ออีกยี่ห้อนี้ <laughs> ใบกะเพราหอมหอม อูไก่เนาะพี่น้อง คือสิเป็นตาแซ่บเว้ามาแล้วน้ำลายแตก มื้อนี้ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยเหลือใจตั้งแต่ถ่ายคลิปแล้วล่ะจ้ะ เห็นบ่พี่น้องจ้ะ โอ้มืดแล้วพี่น้อง สิได้เมืองส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิย่างออกไปเด้อพี่น้องจ้ะ มาเก็บใบกะเพราจ้ะ งามบ่พี่น้องหญ้า อันนี้ก็ประมาณหกโมงแลงเนาะจ้ะมืดเลยเด้พี่น้องกำลังสิพอมืดๆอันนี้เขาเจ้าเอิ้นหญ้าเนเปียเด้อพี่น้อง เนี่ย นาหญ้าเนเปียเวลาที่เอาไปให้งัวกินแม่จะเอาเอาไปสับสับสับคันบ่นั้นก็ผู้ใดมีเครื่องบดก็บดเนาะพี่น้องจ๋า อันนี้เขาเอิ้นหญ้าเนเปีย ถ้าใหญ่มานี่ตัดยากเด้พี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่จ้ะ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นหญ้ารูซี่ แม่นบ่บุ <laughs> น่าสิแม่นอยู่ดอกพี่น้อง อันนี้งัวกินดีนะจ๊ะ เห็นบ่ มื้อนี้ถ่ายบรรยากาศเนาะพี่น้องจ๋าโอ้ยสาวบ้านนาก็ อารมณ์เสียกับเฮ็ดคลิป เฮ็ดแล้วโทรศัพท์ก็ดับ เงิดหลาย งามงามเนี่ยพี่น้อง งามมากเลยนะ นี่ฝนตกใส่นะคะนี่ฝนตกใส่แห้งงามเนาะพี่น้อง ฝนตกใส่แห้งงามนะคะ งามโพดงามโพดตัดอยู่นี่ประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้องยังสิ สิหมดเนาะ เอาพี่น้องจ๋า เอาแค่นี้ก่อนแล้วจ้ะเนาะ จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็สิซ้ำนี่เนาะจ้าพี่น้องจ๋าอย่าลืมพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญกดกระดิ่งให้สาวบ้านนาในเด้อจ้าสิบ่ได้พลาดคลิปดีเนาะขอบคุณเด้อค่ะสำหรับเอ่อคอมเมนต์ที่บอกว่าให้ไปเฮ็ด อีหยังก็เมนู แถบเมนูนี่แหละจ้ะสาวบ้านนาเฮ็ดแล้วเด้อจ้าเฮ็ดได้แล้วมื้อนี้เนาะเอาจังไดมื้อนี้สาวบ้านนาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ